วันนี้วันอาทิตย์ ตื่นสายไปหน่อย ตอนเช้าก็เลย ไม่ได้ทำอะไรเลย จริงๆตามแผนจะต้องตื่นเช้าไป ออกกำลัง แต่ว่าวันนี้ไม่ตื่น ไม่เป็นไรคราวหน้า
ตื่นทุกวันแหละ
เสียงมาจากคนนี้นะเมื่อกี้
ยาอ่อนเสียตังค์ฟรียังไม่ฟัง
นี่คือ ร้าน ขายยา วันนี้ก็มาหาครีมทาตัวกันก่อน
มันไม่ใช่กลิ่นนั้นอะ
อันนี้แหละ
แต่มันก็หอมดีนะ หอมดี
ก็ไม่เร็ว เอา
แปลว่าอะไรวะ
นี่เป็นร้านที่สองร้านขายยาที่สอง ที่เข้ามา เพราะว่า หาซื้อ น้ำยาทำสีผม เจอป่ะไม่รู้ ได้ป่ะ
ได้มันก็ต้องเป็นสีนี้แหละแต่ก็เราเราลองคิดว่าถ้าเราจะผสมเรามีตัวนี้ใช่ไหม
ร้อย นี่คือร้านเวียดนาม มาซื้อน้ำเปล่า และของกินต่างๆ น้ำสองแพ็ค ตัวหลายตังค์แล้วนี่
พันเก้านี่ สองพันดอลหกหมื่น
ตัวละหกหมื่น
ผสม หกผสมด้วยนะ ถ้าซื้อเงินสดลดร้อยหนึ่งเหลือพันเก้า
เออ วันนี้ฟัง
มัลทีส มัลทีสผสมชิสุ
เออ
หนึ่งพันห้าร้อย
เลี้ยงเป็ด ไอสองตัวนั้นน่าจะประมาณน่าจะหลายตังค์ว่ะสาโทมีตังค์
เออเพราะว่าหมาพันธุ์ผสมที่นี่แพง
โดนแน่เอามาขายดีกว่าสองตัว เรียบร้อยสำหรับกิจกรรมช่วงเช้าถึงบ่าย ก็มีตื่นไปกินข้าว ซื้อของ เนี่ยสองอย่าง นี่ก็ถึงบ้านแล้ว ถึงสนามแล้ววันนี้จะมาตีเทนนิส อากาศไม่ร้อนไม่หนาวเท่าไหร่ น่าจะโอเค เนี่ยเฮียวอร์มอยู่ เดี๋ยวดีครับ เฮีย รถอะไรครับเฮีย
จากจากกัวฮะ
โอ้
สวยมากรถสวยเสียดายขายไปเจ็ดพันเหรียญ
โห ขายไปแล้ว เออ เรียบร้อย ตีเสร็จเรียบร้อย กำลังกลับบ้าน ฝนตกพอดีเลยเลิก ถ้า ฝนยังไม่ตกน่าจะต่อยแป๊บหนึ่งเพราะว่าในตีมาประมาณหนึ่งชั่วโมงตีมาประมาณหนึ่งชั่วโมง ก็น่าจะ โอเคได้เหงื่ออยู่